เราจะไปไหนกันครับ
นั่นไงจุดชมวิวข้างบน เราจะไปเดินสะพานไม้ไผ่นี่ไง
เราไปเดินสะพานไม้ไผ่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูจุด ชมวิวนะครับอันนี้เราผ่านไปนี้ไปดู
ข้างบนเป็นหอคอย
ดอกเดซี่นะครับ ข้างบนเป็นหอคอยเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้เราไปเดินดูสะพานไม้ไผ่ก่อน เชิญเลยครับ สวยไหมดอกเดซี่
สวยมากเลยมันหอมด้วยนะ
อย่าหาไปปลูกที่บ้านครับ
หอมด้วยนะ
อืม
มันหอมมากเลย
ใช่เดี๋ยวหาไปปลูกที่บ้านครับ ทำทางเดินแบบนี้ปลูกแบบนี้ครับ
อ่ะแล้วร้านกาแฟมันขึ้นไปทางไหน
ก็ทางขึ้นเมื่อกี้ครับร้านกาแฟ นี่เป็นดอกเดซี่สวยงามมากนะครับ ดอกเดซี่
ชอบอ่ะ
อ่าถ่ายรูปก่อนไหม
หอมอ่ะ
ไปครับต่อครับ อันนี้ดอกอะไรครับเขาเรียกดอกอะไรครับ
ต้อยติ
ต้นใหญ่มาก ดอกใหญ่มากนะครับสวยมาก สวยงาม เราต้องเดินทาง ทางนี้แหละครับขึ้นทางนี้แหละครับ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ในเฉพาะลูกค้าที่พักนะครับ ถ้าลูกค้าไม่พักไม่ให้เดินถ้าเดินก็เสียหกสิบบาทนะครับ นี่ครับ
อะโวคาโด
อันนี้ นี่ครับ
โอ้ มันก็จะเสียวๆหน่อยนะคะ
ไปครับเราต้องเราเริ่มจุดตรงไหนครับ
เราจะไปจุด ตรงนู้น
ไปเริ่มจุดจากตรงนู้นก่อนนะครับ อันนี้เราก็ ดูก่อนนะครับ
คือ
อันนี้จะเป็น
มันก็จะ ยุบๆหน่อยค่ะ
ต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟเยอะมากส่วนใหญ่จะปลูกกาแฟกัน แล้วก็อะโวคาโดนะครับอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งพันนะครับอะโวคาโดใบเล็กนะครับ แต่ที่บ้านปลูกเป็นใบใหญ่นะครับ ไปครับ
ก็จะเสียวๆหน่อยนะ
กาแฟเยอะมาก เต็มเลยนะครับ กาแฟ นี่ครับ